โอ้โห เฮ้ย แล้วมันพาเราไปไหนเนี่ย
ใส่ข้าวแล้วใช่ไหมทำไมไม่พักวะ
นี่ทางอย่างนี้เราก็มานะครับท่านผู้ชม <laughs> ทำถนน สันตยายแคมปิ้ง เอา นี่ นั่นไง นั่นไง ลานกางเต็นท์ตรงเนี้ย โอเคอยู่
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตีสามกว่า เรานัดเพื่อนที่ปั๊มน้ำมันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางนะครับ กับอีแม่นะครับ อีแม่ bye bye ยังไม่ทัน bye bye นะ <laughs> สวัสดีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถออกก่อนเนอะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ยังไงไงก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์ กดติดตามบ่าวแจ็คด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ เวลานี้นะครับ ตีสามกว่าๆเนาะ อากาศเย็นเนาะ แต่ฝนอย่าเพิ่งตกนะตอนไปอะ เดี๋ยวถ้ามันตกตอนไปนะ มันก็เปียกใช่ไหมอีแม่ ฟ้าแดงเลยใช่ไหม มองยังไงว่ามันแดงอะ โอเค โอเคสิ แดงก็แดงอะไปเอาอีแม่ขึ้น อันไหนเกะกะบอกนะ ตอนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสามอ่ะ ยี่สิบสามองศา
สำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ไปทริปกับเลาะออนโรดนะครับ ช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่าบ่าวแจ็คก็จะไปทริปคืนนี้นะครับ นอน หนึ่งคืน สอง วันนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คกับเลาะออนโรดนะครับ จะไปทำคลิปนะครับ จะไปทำคลิปลง YouTube กันนะครับ อ่าที่จังหวัดนครนายกนะครับ
แล้วเราเราลองเดินเราใช้สายนี้มาล่ะ ปกติพี่จะใช้สายสายกลางนะ แต่สายแรกเนี่ยพี่ยังไม่เคยไป แต่ตรงสาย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 แรกเนี่ยนะมันเป็นทุ่งนา สวยอ่ะ
เราไม่ได้รีบอยู่แล้วเราจะไปทางไหนก็ได้
โอเคไปโอเคสายหนึ่งแล้ว
เขาบอกเราไปสวนผึ้ง ไปสวนผึ้งเพชรบุรี
อ๋อเหรอเออเพชรบุรีก็สวย
ไปโอเค ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วไปกับเลาะออนโรดนะครับ ไป นานๆเราจะได้ไปทริปไกลด้วยกันนะครับกว่าจะเจอกันกว่าจะนัดเจอกันได้นะครับเลาะออนโรดนะครับช่อง YouTube นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้ก็เราก็เดินทางต่อเลยนะครับ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไม่ใช่ซูเปอร์ดิตลาด ตลาดเคลื่อนที่ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองชลบุรีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะขับรถออกไปจากตัวเมืองชลบุรีนะครับ มาช่วงนี้ตอนนี้ตีสี่ห้าสิบเจ็ดนาที อากาศตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ แต่รถยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าอ่ามันตีสี่ห้าสิบเจ็ดถ้าตีห้ากว่าๆนี่ก็รถก็เริ่มจะเยอะนะครับ ข้างหน้าอีกคัน ครับตอนนี้เราก็ขับรถฉีกจากบางนามาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเลี้ยวขวาไปสาย แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ เพราะเราจะใช้เส้นทางตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปนครนายกนะครับ โอ้ย
หลุม เก็บทุกหลุมเลย
เยี่ยม ไม่ยอมทำสักทีอ่ะเออ ครับตอนนี้เราก็อยู่ถนนเส้นสามสองศูนย์ศูนย์นะครับ กับริมคลองอันสวยงามตอนนี้ห้าโมงตีห้านะครับตีห้าสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวอ่าบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปดองศา ขับรถไปเรื่อยๆครับขับรถไม่รีบเร่งนะครับ อยู่ไหนดิ โอ้ตรงนี้โล่งมากๆเลยอากาศแบบโล่งๆเลยนะโอ้โหโอ้โหแกชอบชอบถนนแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้ริมทางแบบนี้เนาะ เนี่ยมองซ้ายมองขวานะครับ ทุ่งนาล้วนๆเลยนะครับเหมาะขนาด เข้าตรงไหนอะ โอ้ย โอ้โห มาให้เรามาตรงนี้ด้วยแหละ จี พี เอส อ่ะ พาเรามาตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ที่ไหนวะ ทำไมมันพาให้เรามาซอยเล็กๆอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ทางอย่างนี้เราก็มานะครับท่านผู้ชม <laughs> ทำถนน เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เจริญแหละอืมเราต้องยอมรับมันถนนอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ย โอ้โห <laughs> ทริปนี้บ่าวเจ้เป็นคนนำทางนะครับ เลาะออนโรดตามตูด <laughs> อ่าริมริมด้านริมนี่มันมีอ่าคูน้ำอ่ะ มันขับรถแล้วมันเพลินเดียวครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่ถนนแบบนี้เราก็มาอีกแล้ว <laughs> ทริปนี้นะเจอถนนแบบนี้เยอะจังเลย เออนานๆมาขับแล้วแออเจอแบบนี้นะชอบอยู่นะครับ มันแลดูแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ทำไมมันพาเรามาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เข้าใจเลย
บ้านก็เป็นรีสอร์ทเข้าไปเนี่ย
<laughs> เจอเจอขี้วงเออไม่ใช่อันนี้ดินนี่ โอ้โห <laughs> มะ <laughs> นี่ทุ่งนาทุ่งนา เฮ้ย แล้วมันพาเราไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันพาเราไปไหนวะ
<laughs> โอ้โหดู จี พี เอส มันดู จี พี เอส มันแกล้ง
จี พี เอส แม่งเลยอะไรวะ
เออ
แปลกตั้งแต่เข้าแล้วใช่ไหมทำไมไม่พักวะ
<laughs>
นี่แหละครับท่านผู้ชม ไบเกอร์ถ้าไม่เจอนะมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ มันต้องเจออย่างนี้แหละครับ
ถนนหมายเลขสามสาม
เออ หานี่เบย
แล้วพี่บอกว่าแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แล้วตรงนี้ไปได้เปล่าวะ
ได้มีสอง
เออ ชวีวันซอยสอง เออ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางนะครับ อ่าบ่าวแจ็คกับอ่าเลาะออนรถจะไปกางเต็นท์ที่บ้านสวนยายตานะครับนครนายกนี้นี่เองนะครับ ครับอยากมาสัมผัสแต่เนาะเพราะว่ามันอยู่ ริมน้ำด้วยครับท่านผู้ชม ข้างหน้านี้เองนะครับ ตอนนี้หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ข้างหน้าก็มีหมอกบางๆบนเขาสวยเหมือนกันนะครับ นี่ไง นี่ไง สันตยายแคมปิ้ง เอา เปิดพอดีเลย โอเค มาถึงเปิด <laughs> ขอบคุณครับ นี่บ้านสวนตายายแคมปิ้งนะครับที่พักกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ อาแล้วติดต่อตรงไหนอะ เข้าไปก่อนเนาะ โอ้โห นี่ไงโอ้โหโอ้โหอ่ะ นี่ นั่นไง นั่นไง ลานกางเต็นท์ตรงเนี้ย โอเคอยู่ โอเคอยู่นะโอเคอยู่
ได้ใจเลยพี่ ถ้าได้ส้มโอมาด้วยจะแจ่มมาก
เออจอดตรงนั้นก็ได้นะ
อุ้ยมะนาว
ฮะโอ้มีต้นมะนาวเต็มต้นเลยใช่ไหม โอ้โห
มะนาวเพื่อนใช่
ขาตั้งด้วยกัน
ครับ ลานกางเต็นท์ครับ รถจอดตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ซุปเปล่านาทีอันนี้เธอซุปเปล่า
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาที
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เอาของลง ครับผม
สวัสดีครับ
เปิดพอดีเลยเนาะที่นี่มีอาหารมีอะไรไหมคะ
โอ้แดงเลย
<laughs>
ไอ้ไอ้ที่ไปขี่ตามรถสิบล้อ
เดี๋ยวดู ตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับ ครับ <laughs> โอ้โห ข้างล่างก็มี ติดน้ำ มี โอ้โห ก็โอเคเลยนะ นาทีว่าไงตรงไหนแต่ไม่เอาใต้ต้นไม้พี่กลัวต้นไม้มันหล่น
ครับสำหรับสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับทางเจ้าของเปิ่นก็คิด
ใช่
หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ก็ตรงนี้แหละ
มีไฟให้เราใช้ด้วยนะครับ
ใช่
ยังไงยังไงแล้วนะครับ คอยติดตาม อีพี
เอาตรงนี้แหละ
สองนะครับ เดี๋ยวบอกแจ็คก็จะกางเต็นท์ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ
เนาะ
แล้วก็จะเก็บภาพ
ใช่
บรรยากาศสถานที่แห่งนี้มาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับอี
โอเคเธอตรงนี้แหละ
พีสองนะครับ